สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้พี่บิวตี้จะพาทุกคนนะคะ ไปทำตารางเวรน่ารักน่ารักเนาะโดยใช้แอป My Duty กันนะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดนะคะที่ App Store นะคะ ก็ search ไปเลยคำว่า My Duty เนาะ หลังจากนั้นเนาะแอปก็จะขึ้นมา แล้วทีนี้ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดก็ไปกดดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็มาทำตารางเวรน่ารักน่ารักไปพร้อมกันกับพี่บิวตี้เนาะ พอเปิดเข้ามานะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีหน้าให้ลงทะเบียนแหละเนาะแต่ว่าพี่บิวตี้ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูตรงหน้าปฏิทินนะคะ เห็นไอคอนด้านล่างไหมคะ ที่เราจะใช้บ่อยๆเนาะก็คือจะมีรูปเห็นเหมือนรูปปฏิทินไหมอันที่2อันนั้นก็คือไปที่หน้าปฏิทิน แล้วก็ตรงนี้มันเป็นตรงฟันเฟืองเนาะที่เป็นรูปตั้งค่าอันสุดท้ายอันที่5ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าปฏิทินโดยทั่วไปของแอปนี้ก่อน อันนี้ก็คือจะเป็นปฏิทินเดิมนะคะ ทีนี้เราจะมาทำยังไงให้มันดูน่ารักแบ๊วๆเหมาะกับพยาบาลน่ารักน่ารักแบบเรา แล้วก็ไปเลือกตรงตั้งค่าค่ะ ก็คือด้านล่างสุดนะคะ ที่มันมี5ไอคอนก็คลิกไปตรงรูปฟันเฟืองเนาะแล้วก็ไปเปลี่ยนอย่างแรกเลยคือไปเปลี่ยนธีมแล้วก็กดเข้าไปที่ธีมนะคะสำหรับใครที่สมัครสมาชิก Premium นะคะ ก็คือจะมีธีมให้เลือกเยอะมากเนาะเห็นไหมมันจะมีทั้งธีมน้องแมวหุยน่ารักมากเลยอะทีมอวกาศโห เนาะ น่ารักมากเลยอะมีหลายธีมมากๆเลยนะคะ เห็นไหม แต่เดี๋ยวพี่บิวตี้ชอบธีมอันนี้เป็นเหมือนรูปรถเหรอ ไหนอันไหน อันนี้ดีกว่าเนาะเหมือนมีรูปรถ โอเค ชอบธีมแบบดำๆแล้วก็ติ๊กถูกได้เลย เขาถามว่าเราจะใช้ไอคอนข้างหน้าเป็นไอคอนแบบ Premium ตามธีมของเราไหม พี่บิวตี้ก็เลือกเลยใช้ use premium icon คลิกโอเคได้เลย แล้วก็ติ๊กถูกอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูธีมข้างหน้า เห็นไหมมันจะเปลี่ยนเมื่อกี้ธีมมัน รูปไอคอนเนี่ยมันเป็นสีขาว แต่ทีเนี้ยมันก็เปลี่ยนตามธีมที่เราเลือก ก็หลังจากนั้นเราสามารถเลือกฟอนต์ได้ด้วยนะคะ มันแบบมีฟอนต์น่ารักน่ารักเยอะเนาะก็พี่บิวตี้เลือกฟอนต์นี้แล้วกันเพราะมันเหมือนตัวลายมือเขียนอะดูน่ารักดี แล้วก็ถ้าเราเลือกอันไหนเราก็ติ๊กให้มันเป็นสีเหลืองข้างหลังเห็นไหมพี่บิวตี้เลือกอันนี้แล้วกันเนาะแล้วก็คลิกกลับได้เลย เราจะไปดู ธีมของเราก่อน ก็คลิกไปตรงอันที่2นะคะเนาะคือ ตรงรูปนกเนี่ย มันเป็นเหมือนคลิกไปดูหน้าปฏิทินของเราอ่ะ โอเค แล้วทีนี้พี่บิวตี้คะแล้วที่พี่บิวตี้ add เวรต่างๆเนี่ยพี่บิวตี้ add ยังไง ต้องบอกก่อนว่าเราสามารถตั้งค่าได้เนาะสามารถ add ได้เนาะ บางคนอาจจะชอบภาษาไทยอย่างเช่นเวรเช้า ก็เขียนเลยว่าเช้า เวรบ่ายก็เขียนเลยว่าบ่าย แต่พี่บิวใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะอย่างเช่นเวรเช้าพี่บิวตี้ก็เขียนว่า day เนาะ day แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนหรือตั้งค่าก็สามารถไปตั้งค่าได้เนาะก็คลิกเข้าไปตรงเดิมเลยเนาะตรงตั้งค่าก็คือไอคอน ด้านล่างสุดเนาะอันสุดท้ายอ่ะคลิกไปตั้งค่าแล้วก็คลิกไปตรงคำว่า duty ก็คืออันแรก อันเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยเนาะใครที่ไม่ชอบเนาะหรือใครที่อยากเปลี่ยนใหม่อย่างเช่นเวรเช้าก็สามารถคลิก add แล้วก็พิมพ์คำที่เราชอบอย่างเช่นเราชอบคำว่าเช้า แล้วก็เลือก color เลือกสีได้เลยอ่ะอย่างเช่นใช้สีน้ำเงินอ่ะแล้วก็ อาจจะตั้งเวลาขึ้นเวร8โมงถึง 16 น.โอเค หลังจากนั้นก็ติ๊กถูก เออเห็นไหมมันก็จะขึ้นเพิ่มมาคำว่าเช้าเนาะอันนี้พี่บิวตี้ add ให้ดูเฉยๆ เนาะอ่ะเดี๋ยวพี่บิวตี้ไป กดย้อนกลับก่อน เออ แล้วก็ไปดูหน้าปฏิทินของเรา เอออ่ะแล้วทีนี้แล้วเราจะ add ว่าวันนี้เราขึ้นเวรอะไรยังไงคะพี่บิวตี้อ่ะอย่างเช่นวันที่25พี่บิวตี้เวรเช้าพี่บิวตี้ก็คลิกไปวันที่25เลย แล้วก็คลิกไป มันจะขึ้นมาให้เลือกเนาะมี add event กับ add duty อ่ะเมื่อกี้เราไปตั้ง duty ไว้ duty ของเราก็คือเช้าบ่ายดึก ก็คือวันหนึ่งเราขึ้นเวรอะไร ก็พอเราเลือกวันที่เสร็จเมื่อกี้วันที่ 25 ใช่ไหมพี่บิวตี้ก็คลิกเลือก add duty ต่อเห็นไหมเวรเช้าที่เราตั้งมันก็ขึ้น แต่ว่าพี่บิวตี้ขอใช้เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะพี่บิวตี้ชอบเป็นภาษาอังกฤษมากกว่าอ่ะก็ใช้เป็นเช้า วันที่ 26 พี่บิวตี้ลงดึกเนาะก็อ่ะเวรดึก แล้วก็ 27 พี่บิวตี้ off หยุด 5 วันโอเค ก็เลือก off โอเค หลังจากนั้นก็คลิก save อ่ะแล้วมันก็จะขึ้นมา confirm เราว่า เรามีเวรเช้ากี่วัน เวรดึกกี่วัน เวรบ่ายกี่วัน เวรเช้าบ่ายกี่วัน แล้วก็วันหยุดกี่วันเนาะ หลังจาก confirm เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คลิกโอเคได้เลย อ่ะเราก็จะเห็นหน้าปฏิทินแบบเฮ้ยดูน่ารักขึ้นเนาะทุกคน แต่ยังไม่หมดค่ะ เราจะต้องไปใส่สติกเกอร์อีกอ่ะ อย่างเช่นวันหยุดอ่ะเรา happy เนาะ สมมุติเราจะใส่สติกเกอร์วันไหนก็ตามเนาะอ่ะอย่างเช่นวันที่ 27 แล้วกันอ่ะพี่บิวตี้จะใส่สติกเกอร์ สมมุติเราจะไป ใส่สติกเกอร์แล้วก็คลิกตรงเห็นรูปน้องหมาไหมคะ รูปกลมๆอ่ะ คลิกเข้าไปได้เลยเนาะ แล้วก็ไป add สติกเกอร์ สมมุติวันหยุดเรา happy อ่ะเราใส่รูปหัวใจก็ได้อ่ะ เขาก็จะขึ้นรูปหัวใจมาอ่ะสมมุติวันต่อไปอ่ะเห็นไหมมันก็จะขึ้นเป็นรูปหัวใจมา เออ แต่ที่จริงอ่ะสติกเกอร์เขามีให้เลือกเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูอีกเนาะอ่ะอย่างเช่นวันที่ 28อ่ะเราก็คลิกเหมือนเดิม คลิกวันที่ 28 แล้วก็คลิกตรงวงกลมๆรูปน้องหมาตรงเนี้ยเนาะ เออ แล้วก็อ่ะใส่สมมุติเราจะไปคาเฟ่อ่ะเราใส่แก้วกาแฟ โอเค หลังจากนั้นเห็นไหมน่ารักเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปใส่สติกเกอร์ให้มันดูน่ารักน่ารัก เหมาะกับคนน่ารักน่ารักแบบเรา หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่บิวตี้มันมีสติกเกอร์อย่างอื่นไหมคะ มีเยอะมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเยอะมากเลย โดยเฉพาะใครที่สมัคร Premium นะคะ แบบสามารถเลือกสติกเกอร์ได้ทุกลายเลยเห็นไหมมีทั้งหน้าความรู้สึกมีกีฬาเนาะเฮ้ยมีน้องเป็ดด้วยเห็นไหมมีน้องกระต่ายโหน่ารักมากเลยอะ่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีคริสต์มาสด้วยเนาะเหมาะสำหรับการใช้ช่วงปีใหม่อ่ะอย่างสมมุติเราจะไปกางเต็นท์อ่ะเราก็เนี่ยมีรูปเต็นท์ด้วยอ่ะคลิกเลือกรูปเต็นท์ก็ได้เนาะเออเห็นไหมดูน่ารักแบ๊วๆมากเลยอ่ะโห อ่ะ สมมติ เราก็ใส่สติกเกอร์ให้ดูน่ารักน่ารักเนาะเดี๋ยวบิวตี้ขออนุญาตใส่แป๊บนึง เพื่อเพิ่มความ cute เห็นไหมเฮ้ยดูน่ารักขึ้นไหมอะแตกต่างจากอันเดิมใช่ไหมเมื่อกี้จะเห็นว่าอันเดิมของเราแบบ ไม่น่ารักเท่านี้เลยเนาะ ใครนะคะที่ยังไม่มีนะคะก็สามารถไปดาวน์โหลดแอป My Duty ได้ฟรีนะคะเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากใช้ทั้งธีมน่ารักน่ารักใช้ฟอนต์น่ารักน่ารักใช้สติกเกอร์น่ารักน่ารักก็สามารถสมัครสมาชิก Premium ได้เลยนะคะก็ใครที่ยังสงสัยนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่บิวตี้มาตอบทุกข้อสงสัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเนาะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า